สวัสดีครับวันนี้เรามาทำการรีวิวสกูตเตอร์ไฟฟ้ากันดีกว่าครับเนี่ยเป็นสกูตเตอร์ไฟฟ้า ยี่ห้ออะไรก็ไม่รู้อ่านไม่ออกครับเป็นของสิงคโปร์เปล่าก็ไม่รู้ครับคุณดูมันมีเว็บไซต์อยู่ด้วย มันมีเว็บไซต์อยู่เนี่ย Neuron อะไรอ่านไม่ออกครับ อ่านไม่ออก .sg ครับน่าจะสิงคโปร์นั่นแหละ มันเป็นสกูตเตอร์ไฟฟ้าที่เป็นสกูตเตอร์เช่าอะครับ เป็นผมไปซื้อมามันเป็นของมือสองนะ เป็นไม่ใช่มือสองหรอกมันเป็น รถเช่าที่ปลดระวางอ่ะ ปลดระวางก็คือมันคงตกรุ่นแล้วนะตกรุ่นแล้ว แล้วร้านมันเขาบอกเป็นหุ้นส่วนอะไรก็ไม่รู้เขาก็บอกเอามาขายในราคา ถูกๆของเดิมมันมีทั้ง GPS ทั้งอะไรเลยนะอยู่ในกล่องนะในกล่องสีส้มตัวเนี้ยแต่ทีนี้ร้านมัน เอามาโมใหม่ครับเพราะว่าของเดิมมันจะต้องใช้มือถือในการสแกนเนี่ยต้องโหลดแอปมือถือแล้วก็สแกน แล้วมันก็จะมีระบบสั่งสตาร์ทอะไรผ่านอินเทอร์เน็ตมาน่ะ เพราะว่าตัวเนี้ยถ้าของเดิมมันใส่ซิมด้วยนะ มันใส่ซิม แล้วมันก็ หักเงินน่ะจากบัตรเครดิตน่ะแต่ตัวเนี้ยร้านมันทำมาใหม่ครับ มันก็ เอามาโมใหม่ครับ แล้วก็เอามาปล่อยขายในราคาถูกๆครับผมได้มา 4,500 ตัวนี้เป็นมือสองครับ ก็ มันก็มีกุญแจด้วยนะ นี่กุญแจ ไฟมันจะอยู่ 36 โวลต์มั้งไม่แน่ใจเพราะว่า เขาแถมที่ชาร์จมาให้ด้วยเนี่ยที่ชาร์จมันอยู่ที่ 36 โวลต์ 1 แอมป์ตัวเนี้ย เอามาชาร์จอยู่สักพักหนึ่งเลยชาร์จนานมากกว่าจะเต็มมันอาจจะแค่ 1 แอมป์มั้งมันก็เลยเต็มช้า นี่ครับโดยตัวรถก็จะมีฝั่งนี้ก็จะมีสวิตช์ มีไฟ นี่มีไฟปิดเปิดได้ มีปิดเปิดไฟได้ครับ ปิดเปิดไฟได้ นี่แล้วก็มีแตรด้วย นี่ไว้ไล่หมา เวลาเจอหมาจะได้บีบไล่ได้ครับ แล้วก็มีไฟท้ายด้วยนะมีไฟท้ายด้วยมีไฟเบรก นี่ไฟเบรก เป็นไง <laughs> โคตรเท่ตัวแฮนด์มันสามารถปรับระดับได้ด้วยนะ มันปรับระดับ ได้3ระดับ นี่มันจะมีล็อกอยู่ มันจะมีล็อกเอาไว้ดึงตอนนี้ผมปรับไว้ต่ำสุดอยู่มันก็คือดึงขึ้นได้อีกอ่ะมันก็สูงอีก สำหรับคนตัวสูงตัวเตี้ยสำหรับเด็กสำหรับผู้ใหญ่ใช้ได้หมดครับ นี่ใช้ดูไฟ ไฟโคตรเท่โอ้นี่ ไฟแวบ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 ได้ด้วยเป็นสวิตช์ปิดเปิด ว่าจะแกะให้ดูแต่ขี้เกียจครับเดี๋ยวรอผม โมย้ายกล่องแล้วกันเพราะว่าหลายคนเขาย้ายกล่องตัวนี้กัน ย้ายกล่องตัวนี้ไปไว้ในข้างในนี้ ย้ายไปไว้ข้างในกันครับแต่ว่าตัวนี้ผมยังไม่ย้ายครับขี้เกียจ นี่ครับ ก็มาดูตัวล้อกัน ชุดล้อครับ เขาเรียกชุดฮับเปล่า ฮับมอเตอร์ ตัวนี้ครับ ไม่รู้ว่ากี่วัตต์ ล้อกี่วัตต์ไม่รู้ครับ ตัวนี้ นี่ระบบเบรกจะอยู่ในดุมล้อนี่เลยระบบเบรกตอนผมไปซื้อผมก็ไปเลือกหาล้อที่มันไหนเนี่ยดอกยางไม่สึกอะ่ะ ผมก็มโนขึ้นมาเองว่าถ้าดอกยางมันไม่สึกแสดงว่ามันใช้งานได้น้อย มันใช้งานมันน้อยมันน่าจะอายุการใช้งานน่าจะอยู่อีกยาวผมก็เลยไปเลือก คันที่ ดอกยางยังดีอยู่ เอามา นี่ครับได้มา 4,500 ตัวนี้มันจะมีโช้คนะโช้คมันจะอยู่ใต้นี้แข็งมาก เดี๋ยวลองบิดให้ดู ตัวนี้เดี๋ยวดูล้อมันนะ เดี๋ยวผมจะลองบิดให้ดู เนี่ยพอบิดมันก็จะวูดอย่างเงี้ย ผมลอง add speed มาแล้วนะ มันวิ่งได้ประมาณ20กิโลเมตรต่อชั่วโมง ประมาณเนี้ยลองใช้ GPS จับดูอะได้ประมาณ20อยู่นะ แล้วผมเอาไปลุยทางโหดๆมาแล้วผมเอาไปลุยในทะเลมาเลย ในทะเลก็คือทางที่มันเป็นทางหินอะทางลูกรังอะ เอาไปลุยไปโดดมาปัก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 กระแทก จนไอ้พวกน็อตเนี่ยแม่งหลุดหมดเลยอะผมไปซิ่งมา แล้ว น็อตแม่งหลุดหมดเลยผมเลยต้องไปหาน็อตอย่างอื่นมาใส่แทนอยู่แล้วอันเนี้ย น็อตหลุดหมดเลยครับ ที่ผมไปล่อนมาไปซิ่งมาโอ้ไฟท้ายหลุดเลยนี่ ไฟท้ายหลุดด้วยแรงจัด นี่ครับเดี๋ยวไง ว่าจะไปลอง speed ให้ดูก็ เดี๋ยวคิดก่อนว่าจะไปลอง speed ดูไหมว่าจะประมาณไหน จะเอาไปซิ่งซะหน่อย เดี๋ยวขอเอาไปซิ่ง สักหน่อยแล้วกันว่ามันจะได้ speed เท่าไหร่ ตอนนี้เอามาไว้ในบ้านก่อน ก็ตัวรถมันมีกุญแจด้วยนะ มีขาตั้งมีกุญแจ ตอนนี้มันขึ้นเป็น41โวลต์ผมก็ไม่แน่ใจว่า41มันคืออะไร41โวลต์หรือเปล่าเป็นแบตเตอรี่มันหรือเปล่าก็ไม่ชัวร์นะ มีเบรกให้อันหนึ่ง โอเคเดี๋ยวไงเดี๋ยวลองไปซิ่งกันดูดีกว่า แค่นี้ก่อน